สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะทุกท่าน วันนี้นะคะเจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางลาวสตาร์วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะทุกคนค่ะ วันอังคารนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางค่ะคำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้ เป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะทุกท่าน ถ้าสมมุติว่า เอฟ ซี ไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้นะคะ ก็ให้พิจารณาเลขเด่นประจำวันดูก็ได้เผื่อชอบนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นนะคะ ใจจะพาไปดูวันที่ ยี่สิบห้า ก่อนว่าเข้าหรือหลุดพี่น้อง ลาวสตาร์วันที่ ยี่สิบห้า หลุดหมดพี่น้องคะมาแต่เลขเจ็ดเลขเด่นประจำวัน จะให้สี่และสามมาห้าหกหกห้าเจ็ดพี่น้องคะเลขเด่นประจำวันวันนี้ห้อยเจ็ดสองหลุดพี่น้องเบิงเวลาหลุดหลุดหนักนะคะทุกคนเวลาเข้าก็เข้าหนักเหมือนกัน ช่วงไหนที่หลุด เอฟ ซี ให้หยุดพักผ่อนก่อนได้พี่น้อง พักเศร้าเมื่อยก่อนนะคะ ค่อยมาตามใหม่นะคะทุกคนค่ะสำหรับวันที่ ยี่สิบหก นะคะทุกคนวันอังคารจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้ใจได้เด่นอยู่ที่ หก และ ห้า ทีนี้นะคะสำหรับคู่ที่ใจจะจับให้ท่านได้รับชมนี้เป็นการจับคู่ระหว่างตัวเด่นสถิติงวดล่าสุดแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวันเด้อพี่น้อง มีเขามีหลุดทุกมือเด้อค่ะมาดูกันนะคะทุกคนถ้าสมมุติว่า เอฟ ซี ไม่ชอบจับคู่ใหม่ได้เลยนะคะ หกค่ะหกเจ็ด หกห้า หกศูนย์ หกสาม ห้าค่ะห้าเจ็ด ห้าเจ็ดตัวเมื่อวานนี้ก็แล้วแต่ของมักเด้อพี่น้องเด้อห้าสาม ห้าแปด ห้าเก้านะคะสำหรับคู่ตัวเด่นวันนี้ห้าหกหกห้านะคะ เอฟ ซี ค่ะคู่ที่ใจชอบหนึ่งคู่มือนี้นะคะใจมักอยู่ที่ สามหกหกสามค่ะพี่น้องค่ะมักน้ำบนเนาะค่ะถ้ามักน้ำก็ตามน้ำใจได้เด้อพี่น้องเด้อว่ามักพี่น้องกับพานได้นะคะสถิติกับมีเข่ามีหลุดคือจังว่าล่ะพี่น้องค่ะ เลขเด่นประจำวันอังคารอยู่ที่สามกับแปดนะคะเบิ้ลประจำวันคือเบิ้ลสามสาม เรามาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันนะคะทุกท่านค่ะตัวเด่นวันนี้อยู่ที่หกและห้าเด่นประจำวันอยู่ที่สามและแปดบางวันเข้าบางวันก็หลุดเด้อพี่น้องบ่ได้เข้าทุกมื้อ นะคะทุกคนแล้วก็บ่ได้หลุดทุกมื้อนะคะพี่น้องคะสำหรับตัวเด่นวันนี้อยู่ที่หกและห้าเด่นประจำวันอยู่ที่สามและแปดเป็นหกสามสามหก หกแปดแปดหกหกสามสามหกจะจับคู่ให้อยู่พี่น้องหกแปดแปดหกไม่ได้จับให้ถ้า เอฟ ซี ชอบค่อยตามนะคะ ห้าค่ะห้าสามสามห้าห้าแปดแปดห้าจับให้ทั้งสองคู่เนาะค่ะทุกคนเนาะค่ะทุกคนส่วนหกศูนย์หกเจ็ดห้าเจ็ดห้าเก้าใจหาความน่าจะเป็นวางไว้ให้ ถ้า เอฟ ซี ชอบก็สามารถตามใจได้นะคะถ้าไม่ชอบก็ค่อยผ่าน นะคะทุกคนค่ะสถิติกะมีเข้าไม่หลุดแล้วพี่น้องค่ะแอดมินเองอยากให้เข้าทุกวันนะคะทุกคนแต่ว่ามันเปลี่ยนไปบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะก็มีเข้ามีหลุดนะจ๊ะ ค่ะสำหรับแนวทางลาวสตาร์วันที่ยี่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโชคโชคมันมันสุขผู้ทุกคนพี่น้องสวัสดีค่ะ